สวัสดีครับผมอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มนะครับดูดวงชาวมังกรที่ภูทับเบิกนะครับตอนนี้ผมพักที่คานาอันเกสต์เฮาส์บ้านพักอาหารและเครื่องดื่มนะครับ นะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง หก เก้า สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า นะครับ ถ้าใครจะมาพักที่ภูทับเบิกตรงนี้เป็นบ้านชาวมงนะครับเป็นรีสอร์ทของชาวมงนะครับจิตใจดีมากนะครับ เมื่อวานนี้เขาก็ลดจากราคา พันห้าร้อย เหลืออยู่พันเดียวนะครับ ใครจะมาพักที่นี่ก็อ้างชื่อผมนะครับอาจารย์ณัฐการนะครับ ก็มีส่วนลดพิเศษให้นะครับ นะอากาศเย็นสบายหนาวมากเมื่อคืน ต่ำสุดแปดองศานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่มงด้วยนะครับ นะเด็กๆแต่งตัวเตรียมจะไปงานปีใหม่นะครับ เขาฉลองกันสิบวันนะครับนี่คือลูกเจ้าของรีสอร์ทนะครับ แต่งตัวน่ารักมากเลยชื่ออะไรคะคนสวย แนะนำตัวหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะไหว้สวยๆโอ้สวยมากเลยนี่คือเจ้าของรีสอร์ทนะครับ นะครับมาพักได้จิตใจดีมากนะครับลดราคาให้นะครับ จากพันห้าเหลือพันเดียวขอบคุณมากเลยครับ นะแล้วก็ สภาพนะครับอากาศยังหนาวอยู่นะครับบนภูทับเบิก ขณะนี้เวลา ก็สายแล้วนะครับ รีสอร์ทนะครับตรงนี้เป็น ที่ทานข้าวนะครับ เดี๋ยวมองเห็นไกลๆโน่นนะครับเป็น วัดพระธาตุภูทับเบิกนะครับ นะครับเป็นวัดที่เด่นสง่านะครับ อยู่บนยอดดอยภูทับเบิกนะครับ ซึ่ง หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านมงนะครับ นะเป็นหมู่บ้านมงที่ใหญ่มากครับ ใส่แก้วด้วยป้อมใส่แก้ว ต่อไปเรามาดู ราศีมังกรกันนะครับ อันดับแรก ราศีมังกรนะครับ หรือคนที่มีลัคนาที่ราศีมังกรนะครับ ชาวมังกรคือเกิดตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาคม นะครับ โทษทีนะครับสิบห้ามกราคมถึงสิบหก เอ่อสิบห้ามกราคมถึงสิบสองกุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับหรือลัคนาอยู่ที่ราศีมังกรก็ ฟังประกอบกันได้นะครับ มานี่ลูกมามามาถ่ายรูปเลย มานั่งนี่มา แนะนำนะ ตอนนี้ก็มี คนสวยนะครับแต่งตัวสวยๆจะไปงานปีใหม่มงนะครับ สวัสดีปีใหม่หน่อยสิลูกสวัสดีปีใหม่นะเอาป้อมถ่าย สวัสดีปีใหม่นะครับ มานั่งใกล้ๆ นะ สวัสดีปีใหม่พูดภาษามงดิพูดยังไง ภาษามงสวัสดีปีใหม่ว่าไงลูก อ่า <laughs> ไม่เอาพูด ภาษาไทยก็ได้อ่ะภาษาไทยสวัสดีปีใหม่ค่ะ อ่าโอเค นะเด็กน่ารักมากวันนี้ไปปีใหม่นะครับ อายุเท่าไหร่ล่ะคะ อ่าล่ะโอเค นะก็คือต่อไปดูราศีมังกรนะครับลัคนาราศีมังกรดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวนะครับในช่วงสองปีกว่าที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะครับ ดาวเสาร์เป็นดาวเกษตรกลุ่มลัคนาสองปีกว่าจนถึงวันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ยนะครับก็ทำให้ชาวมังกร มีความเข้มแข็งมากขึ้นมีความเชื่อมั่นตัวเองมากขึ้นนะครับมีความทรหดอดทนมากกว่าเดิมนะครับปกติชาวมังกรก็เป็น ชาติทรหดอดทนอยู่แล้วนะครับพอดาวประจำตัวเข้มแข็งทับลัคนานะครับ ยกเว้นชาวมังกรท่านใดที่มี ดาว เสาร์เสียจรมาเป็นกาลีทับลัคนาจะทำให้โทษทุกข์นะครับบางคนอาจจะเจ็บป่วยนะครับ ดูจากมุมดาวและชาวมังกรนี่ก็ถือว่าดวงดีขึ้นผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาดาวทำมุม ร้ายใส่ลัคนาของชาวมังกรนะครับ ในมุมจตุโกณในมุมทับเนี่ยนะครับ ซึ่งดาวบาปเคราะห์ใหญ่ทำมุมร้ายใส่ลัคนาราศีมังกร ซึ่งเป็นราศีแม่ธาตุดินเนี่ยนะครับก็ทำให้ ชาวมังกรค่อนข้างจะเจอมรสุมหนักทีเดียวนะครับ พอปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่ง มีนาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ชีวิตความเป็นอยู่ชาวมังกรก็จะรู้สึกผ่อนคลายมีความสุขมีสมหวังมากขึ้นฐานะการเงินการงานดีขึ้นทุกด้านนะครับนะก็ขอแสดงความยินดีกับชาวมังกรด้วยนะครับ นะ ชีวิตเริ่มมีความสุขนะปัญหาหนักๆเหนื่อยๆในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวการงานการเงินความรักนะ ค่อนข้างจะปั่นป่วนวุ่นวายปัญหาทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นนะครับ มาดู ดาวเสาร์นะครับพอวันที่หนึ่งนะครับ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวประจำตัว จรเข้าเรือนการเงินนะครับชาวตอนนี้ชาวมังกรก็ขยันขันแข็งในการหาเงินนะครับ คิดแต่เรื่องหาเงินอย่างเดียวนะครับลุยหาเงินนะก็มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ฐานะการเงินดีขึ้นนะครับ เพราะดวงได้อัมพุอุดมเกณฑ์เรียกว่าดวงเศรษฐีจากดาวสองดวงนะครับราหูเป็นสี่นอกจากราหูเป็นสี่แล้วยังมี ดาวพฤหัสก็จะจรเป็นสี่ได้ทั้งปทุมเกณฑ์และนรอุดมเกณฑ์เออโทษทีนะครับอัมพุอุดมเกณฑ์นะ ก็ทำให้ฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้นทุกด้านนะครับการเงินการงานดีขึ้นมั่นคงมากขึ้นนะครับ คนที่คิดจะซื้อบ้านซื้อรถหรือซื้อที่ดินเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะซื้อได้นะครับ เป็นคนที่มีเสน่ห์ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ ดาวพฤหัสเป็นราชาโชคด้วยนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินเงินทองมาแบบง่ายๆสบายๆนะครับ นะ ส่วนดาวราหูนะครับอยู่เรือนพันธุซึ่งทำให้ฐานะการเงินของชาวมังกรดีขึ้นนะครับเพราะสองปีที่แล้วดาวการเงินไปเป็นนิดนะครับทำให้การเงินได้มานิดๆหน่อยๆไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ ตั้งแต่ปีหกห้าการเงินก็เริ่มดีขึ้นนะครับปีหกหกการเงินจะยิ่งดีมากขึ้นนะครับเพราะดาวพฤหัส จรก็เป็นสี่กับลัคนาได้อัมพุอุดมเกณฑ์จากดาวสองดวงนะครับทั้งดาวราหูและดาวพฤหัสนะครับการเงินดีขึ้นแน่นอนนะครับ ออ พอเข้าสิบเจ็ดตุลาคมนะครับดาวการเงิน โยกหน้าลัคนาการเงินก็ยังไปได้ดีนะครับ การติดต่อวิ่งเต้นต่างๆก็สามารถทำได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ ส่วนดาวพฤหัสนะครับ จากเดิมโยกหน้าลัคนาจรไปเป็นสี่กับลัคนาก็ยังดีอยู่นะครับดาวพฤหัสยังจรเป็นราชาโชคนะครับได้อัมพุอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับ ก็ทำให้ชาวมังกรได้อะไรมาแบบง่ายๆสบายๆบางคนโชคดีได้มรดกได้ที่ดินได้หลักทรัพย์จากพ่อแม่นะบางคน ทำธุรกิจพ่อแม่อาจจะยกธุรกิจให้ทำต่อเนื่องนะครับ นะ นี่คือมุมดาวจากดาวใหญ่นะจากมุมดาวที่โยกเกณฑ์ดีกับลัคนานะครับส่วนดาวมฤตยูนะครับจรเข้าเรือนปุตตะนะถ้ามฤตยูดีก็ทำให้ ชาวมังกรมีความคิดแปลกแหวกแนวมีความคิดสร้างสรรค์นะครับมีความคิดที่แปลกแหวกแนวไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครคิดปฏิวัติเปลี่ยนแปลงตัวเอง คิดที่จะทำธุรกิจใหม่ๆนะครับซึ่งก็จะทำได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ แต่ถ้ามฤตยูเสียนะครับ ก็อาจจะเกิดเหตุเพศภัยเกี่ยวกับลูกหลานบริวารหรือคนรักนะครับช่วงนี้บางคนอาจจะเปลี่ยนคนรักบ่อยนะครับ หรือ ลูกหลานอาจจะเจ็บป่วยก็ได้นะครับ นะครับนี่คือ ภาพรวมจากดาวใหญ่และมุมดาวนะครับมุมดาวใหญ่ โดยรวมแล้วมุมดาวก็ยังเกื้อหนุนดวงชะตานะครับในมุม จตุโกณในมุมโยกนะครับ ต่อไปดูเรื่องการงานนะครับ ดาวกัมมะของชาวมังกรก็คือดาวพระศุกร์นะครับก็ถือว่าการงานก็ยังไปได้ดีนะครับ การงาน ยังดีต่อเนื่องนะ แต่ก็มีบางช่วงที่ดาวพระศุกร์จรเสียนะครับมาดวงคนเราก็มีขึ้นมีลงธรรมดามีช่วงจังหวะดีๆและจังหวะที่ไม่ดีนะครับ ช่วงที่ดาวพระศุกร์ ดาวการงานดีที่สุดก็คือช่วงดาวกัมมะเป็นมหาอุดนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ นะครับกลางกุมภาถึงกลางมีนาเนี่ยนะครับ นอกจากนี้ดาวการงานก็จะดีอีกช่วงหนึ่งก็คือ ช่วง เดือนเมษายนนะครับช่วงนี้ใครคิดจะทำโครงการใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จมีความมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับการงานดีขึ้นนะครับ และช่วงการงาน มั่นคงและไปได้ดีขยับขยายได้ดีช่วงหนึ่งคือตั้งเดือนธันวาคมนะครับ ธันวาคมปลายปีการงานก็ยังดีอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะดาวกัมมะเป็นเกษตรนะ หรือว่าดาวพระศุกร์เล็งกับดาวพฤหัสดาวคู่ทรัพย์คู่โชคนะครับโอ้ช่วงนี้ลมแรงมากนะครับเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ หนาว การงานมีปัญหาบ้างนะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาหนักนะครับช่วงที่ดาวการงานจรเข้า เรือนที่เสียนะครับ จรเข้าเรือนอริ <coughs> ช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ จรเข้าเรือนอริ และจรเข้าเรือนมรณะนะครับและพักองศา ในเดือน กรกฎาคมเนี่ยนะครับกรกฎาคมงานงานอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับมีปัญหาให้แก้ไขนะครับ และการงานก็จะมีปัญหาอีกช่วงหนึ่งก็ ช่วง ธันวาคมนะครับนะดาวกัมมะเข้าวินาศนะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับเพราะดาวใหญ่เกื้อหนุนดวงชะตาดาวพฤหัส ดาวราหูดาว โยกถึง ดาวเสาร์คู่มิตรเนี่ยนะครับก็ยังเกื้อหนุนดวงชะตาของชาวมังกรอยู่นะครับก็ทำให้ชีวิตชาวมังกรคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นนะครับผ่อนคลายมากขึ้นจากปัญหาตึงเครียดช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ภาพรวมแล้วการงานก็ยังไปได้ดีนะครับ นะ มาดูเรื่องการเงินนะครับดาวการเงินก็คือดาวราหูเนี่ยนะครับดาวการเงินก็ยังดีต่อเนื่องนะครับดาวการเงินได้เทวีโชคนะ นอกจากนี้ดาวพฤหัส ตั้งแต่สิบเก้าเมษายนไปแล้วดาวพฤหัส นะครับจรเข้าพันธุได้ปทุมเกณฑ์และได้ดวงอัมพุอุดมเกณฑ์แปลว่าดวงเศรษฐีเนี่ยครับ ทำให้การเงินของชาวมังกรดีขึ้นนะครับ โชคลาภรายได้ก็ดีขึ้นนะครับมีความมั่นคงมากขึ้นนะ มาดูเรื่องความรักนะครับ ดาวบาปเคราะห์ใหญ่ๆก็ไม่ได้มาทำมุมร้ายใส่ เรือนคู่ของชาวมังกรนะครับชาวมังกรเรื่องปัญหาคู่นี่คงผ่านพ้นไปละปัญหาหนักๆนะครับ แต่ก็อาจจะมีปัญหาบ้างช่วงที่ ดาวเสาร์ทับลัคนาแล้วดาวศุกร์จรมาทับหรือมะเร็งกับดาวเสาร์หรือจตุโกณกับดาวเสาร์เนี่ยนะครับอาจจะทำให้มีปัญหาตึงเครียดเรื่องความรักบ้างนะครับมีเรื่องโศกเศร้าเสียใจบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะ โดยภาพรวมแล้วถือว่าชีวิตดีขึ้นทุกด้านนะครับมีความสุขมีความสมหวังแฮปปี้มากขึ้นนะครับ สบายอกสบายใจมากขึ้นนะครับ มาดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพเรื่องอุบัติเหตุสุขภาพในช่วงสองปีกว่าที่ผ่านมาถ้าดาวเสาร์เดิมดีก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าดาวเสาร์เดิมเสียเป็นอยู่อริมรณะวินาศจรเป็นกาลี อาจจะทำให้ชาวมังกรบางคนก็เกิดอุบัติเหตุเจ็บป่วยหรือการผ่าตัดขึ้นมาได้นะครับโดยเฉพาะ ชาวมังกรที่สูงวัยเนี่ยนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยนะเจ็บป่วยเรื้อรังด้วยนะครับใครที่มี พ่อแม่เป็นชาวมังกรก็ดูแลท่านให้ดีนะครับมีแนวโน้มที่จะ ได้รับความ เจ็บป่วยนะครับ สุขภาพความรักก็ครบบริบูรณ์แล้วนะครับต้องขอบคุณชาวมังกรและทุกราศีที่เข้ามาติดตามรับฟังนะครับถ้าใครสนใจจะทำบุญกับอาจารย์ณัฐการนะครับโดยการทำหนังสือสวดมนต์ นะทำวัดเช้าทำวัดเย็นนะครับ ก็ ตอนนี้อาจารย์ก็รวบรวมหนังสือเพื่อทำ รวบรวมปัจจัยเพื่อทำหนังสือร่วมกับพระอาจารย์สุเทพที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับ ก็เชิญร่วมทำบุญเข้ามาได้นะครับการ สัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ทำเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงนะครับหนังสือสวดมนต์พร้อมหนังสือธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็ถ้าใครต้องการที่จะ ดูดวง ฟรีนะครับก็เข้าติดต่อ อาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มทาง วิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับ ทุกวันจันทร์นะครับ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะครับโทรเข้าไปที่สถานีได้เลยนะครับ จัดรายการโดยอาจารย์ชยุทธวันเกิดนะครับซึ่งเป็นรุ่นน้องจุฬานะครับ เบอร์โทรสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สอง เจ็ด หก สาม หก สาม สาม นะครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สาม หก สาม สาม นะครับโทรเข้าไปได้นะครับดูดวงสดนะครับ รู้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจะดูแม่นกว่าดูทาง YouTube นะครับดู YouTube นี่บางทีก็ดูแบบคร่าวๆนะครับเพราะการดูดวงจริงเราต้องใช้องค์ประกอบตั้ง ยี่สิบ อย่าง สิบ ยี่สิบ อย่างนะครับ YouTube ใช้แค่ สี่ห้า อย่างเนี่ยโอกาสแม่นยำถูกต้องนี่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นหรือใครต้องการพิสูจน์ความแม่นก็ดูดวงกับอาจารย์ณัฐการนะครับพิสูจน์ความแม่นไม่แม่นยินดีคืนค่าดูดวงให้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ทาง แอดไลน์นะครับขึ้นต้นใน at sign nat astro นะครับ N A T A S T R O นะครับ ในช่วงปีใหม่ก็ขอให้ชาวมังกรและทุกราศีที่เข้ามาติดตามรับฟังเนี่ยนะครับมั่งมีสีสุขเดินทางท่องเที่ยวปีใหม่ด้วยความสุขความสนุกหรรษาปลอดภัยนะครับ ขอให้มีโชคดีมั่งมีสีสุขทุกคนครับสวัสดีครับ